ตอนที่ 6 กรุงเทพ ชีวิตดีๆที่ลงตัว วันจันทร์ วันนรกของมนุษย์เงินเดือนได้มาถึงแล้ว ผมตัดสินใจไม่ขับรถมาทำงานเนื่องจากค่าน้ำมันที่ต้องจ่าย 1,000 บาทต่อเดือน อาจจะขยับมาเป็น 2,000 บาทต่ออาทิตย์ก็เป็นได้ ในเมื่อราคาของมันขึ้นทุกๆวันจึงจำเป็นต้องรัดเข็มขัดกันบ้าง อีกทั้งตึกบริษัทนั้นต้องจ่ายค่าที่จอดรถเดือนละ 1,000 บาท แถมยังต้องทำเรื่องกับฝ่ายอาคารและสถานที่ของตึกโดยใช้เวลาดำเนินการต่างๆถึงครึ่งปี ถึงตอนนั้นถ้าผมยังคงทำงานที่นี่ต่อไปสุดท้ายจึงต้องใช้บริการรถไฟฟ้าแทน เมื่อนาฬิกาปลุกในมือถือได้ดังสนั่นลั่นห้อง ร่างกายของผมพุ่งออกจากเตียงไปยังอ่างล้างหน้าอย่างรวดเร็วราวกับถูกตั้งโปรแกรม การอาบน้ำในตอนเช้าสำหรับผมนั้นไม่เคยเกิดขึ้น เพียงแค่ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าและแปรงฟันเท่านั้น หากจะใช้โฟมล้างหน้าอาจจะต้องเป็นวันที่ว่าง หรือไม่ก็ใช้ในโอกาสพิเศษ แต่วันนี้กูรีบ เวลาเข้างานตอน 9 โมง ตอนนี้เวลา 6 โมง ผมถอดกางเกงขาสั้นพร้อมกับเสื้อกล้ามสีดำใส่นอน กองไว้บนพื้น ก่อนที่จะเปิดตู้เสื้อผ้าที่มีแต่สีดำ แน่ล่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองชอบใส่สีดำตั้งแต่เมื่อไหร่ เท่าที่จำความได้นั้นมันก็เป็นสีโปรดและสีที่ใช้เข้าไปแล้ว นอกจากสีดำผมก็ไม่เคยใส่เสื้อสีอื่นเลย แม้แต่งานแต่งของผมก็ใส่เสื้อเชิ้ตสีดำ แต่สุดวิสัยนิดหน่อยที่เมื่อวันที่สัมภาษณ์งานดันใส่สีฟ้าไปซะได้ แต่ก็เอาเถอะ มือคว้าตัวไหนได้ก็คว้าไป ผมอาศัยอยู่บนคอนโดหรูใจกลางกรุงเทพมหานครที่แพงระดับกระเป๋าสตางค์ขาดเป็น2ส่วน เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่สั่งทำแบบพิเศษทั้งหมดตามที่พี่คิม พี่ชายของผมได้จัดการเอาไว้ ก่อนที่จะไปเรียนต่อปริญญาโทที่แคนาดาแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย ได้ข่าวว่าไปเป็นดีไซเนอร์ปลายแถวอยู่ ซึ่งก็กำลังไต่เต้าไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วห้องนี้เป็นห้องของเขาแต่ดันยกให้ผม ถึงขั้นไปทำเรื่องเปลี่ยนชื่อเจ้าของห้องให้เลยทีเดียวก่อนที่จะเดินทาง ตัดกลับมาที่สภาพห้องที่เต็มไปด้วยชั้นหนังสือและชั้นดีวีดีมากมายล้อมรอบ ต้นเหตุของการผลาญเงินคุณพ่อ ผู้ที่ไม่ค่อยสนใจลูกชายคนเล็กสักเท่าไหร่ ช่างเถอะเรื่องครอบครัวขอไม่พูดดีกว่า กระเป๋าหนังสะพายข้างที่มีสมุดหนังสืออยู่ข้างใน เอียร์พอด มือถือ iPhone 12 Pro กระเป๋าตังค์ที่จะขาดแหล่ไม่ขาดแหล่เนื่องจากใช้มาตั้งแต่สมัยมัธยม คงไม่น่าจะลืมอะไรแล้วเนาะ จากนั้นก็คว้าเสื้อกันหนาวสีดำมาสวมทับ เสื้อยืดสีแดงซึ่งเป็นเพียงสีเดียวที่ยอมใส่ ฟ้ายังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ แต่บนถนนนั้นเริ่มมีผู้คนขับรถไปทำงานกันเป็นจำนวนไม่น้อย แต่ถ้ามองไปไกลๆก็จะเห็นส่วนบริเวณที่รถติดเนื่องด้วยเหตุผลต่างๆ108ผมโบกมือเรียกวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างๆคอนโด มีพี่วินคนหนึ่งโบกมือรับทราบและควบมอเตอร์ไซค์คันที่อยู่เก่าๆมาทางผม ไป BTS ครับ โอเครับทราบ อย่างที่ตัวเองคิดไว้ไม่มีผิด คนทำงานไม่ต่ำกว่าพันคนต่างหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศเพื่อเข้าไปในเมืองใหญ่ที่มีพื้นที่อยู่น้อยนิด รถราต่างยี่ห้อต่างรุ่นต่างติดแงกอยู่บนถนน พร้อมปล่อยควันจากท่อไอเสียจนผมที่อยู่มอเตอร์ไซค์แทบอยากจะสำลักควัน นี่เป็นประสบการณ์แรกในฐานะชีวิตมนุษย์เงินเดือนที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดเพื่อไปทำงานให้ทันเวลา ถ้าโดยเฉลี่ยแล้วแต่ละบริษัทจะมีพนักงานเริ่มทำงานตอน 9 โมงเช้าไม่ก็ 10 โมงเช้าเพื่อหลีกเลี่ยงการมาสายของพวกเขาที่มักจะมีข้ออ้างว่ารถติดบ้างหรือไม่ก็รถไฟฟ้ามาช้าไม่ก็รถเมล์ขับเลยป้ายรวมถึงปัญหาอีกมากมายซึ่งอาจจะเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว ข้ออ้างร้อยแปดพันเก้าที่สามารถพูดออกมาเพื่อแก้ต่างให้กับตัวเองเพียงผู้เดียว โดยที่จะไม่ยอมรับผิดว่าตัวเองชักช้าลีลาจึงส่งผลให้มาทำงานสาย ซึ่งผมตัดปัญหาโดยการนอนให้เร็วและตื่นให้เช้า แต่ผมจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้านอนเนื่องด้วยตัวผมเป็นคนนอนดึกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรดวงตาของผมยังคงสว่างราวกับพระจันทร์ตอนเวลา 3 ทุ่ม ก่อนที่จะลุกขึ้นมาต้มมาม่ากระป๋องกินเพื่อให้ท้องหายร้องครวญครางสักที เส้นทางการไปทำงานของผมถือว่าต่อรถเยอะเอาการโดยเริ่มจากขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ไปลง BTS ไปต่อรถไฟใต้ดินหลังจากนั้นก็เดินจากสถานีรถไฟใต้ดินไปยังตึกสำนักงานโดยใช้เวลาประมาณ5นาทีในการเดิน ผู้คนที่เดินไปเดินมาด้วยความกระฉับกระเฉงต่างใส่ชุดพนักงานเงินเดือน เสื้อเชิ้ตกางเกงสแลกตามสูทพร้อมกับใบหน้าที่เคร่งขรึมอีกทั้งยังไม่รวมแววตาที่ลึกๆและสื่อได้ถึงความง่วงได้อย่างชัดเจน จู่ๆท้องก็ร้องในขณะที่กำลังจะก้าวเข้าไปยังสำนักงาน หิวละดูออก เมื่อหันหลังไปก็พบกับฟ้าใสเข้าจนเกือบจะชนหล่อนล้มไปกับพื้นแต่ทว่าร่างกายของผมมันเคลื่อนไหวไปคว้าร่างอันบอบบางของเธอไม่ให้ล้มได้ทันดวงตาที่ใสเป็นประกายราวกับไข่มุกจับจ้องผ่านเลนส์แว่นตามาที่ผมยังตื่นตระหนก ขอโทษครับพอดีไม่เห็น ผมพูด
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ พอดีเราเองก็เดินไม่มองทางด้วย นี่ใช่คนที่มาสัมภาษณ์วันก่อนที่เปิดประตูให้เราใช่ไหม
ก็น่าจะใช่นะครับ ผมเอียงคอพลางนึกถึงวันนั้นวันที่เธอต้องการที่จะเข้าไปยังบริษัทที่มีระบบคีย์การ์ดล็อกอยู่จึงมีผมที่เข้าไปเปิดประตูให้
วันนั้นต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้เธอช่วยก็ไม่รู้จะมีใครมีน้ำใจเปิดประตูให้หรือเปล่า
เรื่องเล็กนะครับ
แล้วจะไปไหนเหรอคะ เมื่อกี้ดูเหมือนจะหันหลังไปนี่คะ
กำลังจะไปซื้ออะไรทานนะครับ ผมตอบอย่างซื่อๆแต่เลือกใช้คำกริยาที่ดูสุภาพหน่อยเพราะยังไม่สนิทกับนางเต็มที่
งั้นเดี๋ยวไปด้วยกันได้ไหมคะ พอดีเราเองก็ยังไม่ได้กินอะไรมาเลย
ยินดีครับ ไอเทมชิ้นสำคัญที่สามารถทำให้เราอยู่รอดได้ในตอนเช้าของชีวิตมนุษย์เงินเดือนก็คือหมูปิ้งพร้อมข้าวเหนียวถุงละ15 บาท โดยถ้าเทียบกันแล้วบอกได้เลยว่าของต่างจังหวัดยังถูกกว่าเป็น10 10 เท่า ก็แง่ละค่าครองชีพในกรุงเทพนั้นสูงอย่าบอกใคร กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว แล้วมันลงตัวตรงไหนไม่ทราบ เอาหมูปิ้ง3ไม้กับข้าวเหนียวถุงนึงครับ ผมบอกป้าที่กำลังขายหมูปิ้งนมสดอยู่ด้วยความที่มาซื้อร้านนี้เป็นร้านแรกจึงยังไม่มั่นใจว่าจะถูกปากตัวเองหรือเปล่า
39 บาทจ้า
ป้าบอกราคาพร้อมหยิบหมูปิ้งด้วยมืออวบๆยัดใส่ถุงพลาสติก จากนั้นก็หยิบข้าวเหนียวที่ห่อถุงพลาสติกใส่ถุงก๊อบแก๊บขนาดเล็กอีกที หมูปิ้งไม้ละ8 บาท 3 ไม้เท่ากับ24 บาท ข้าวเหนียวอีก15 บาท รวมทั้งหมดเป็น39 บาทพอดี ถ้าผมจ่ายไป40 บาทก็จะได้เงินทอนบาทเดียว แถมบาทหาที่ใช้ลำบากมาก ทำไมไม่ตั้งราคาให้ลงตัวเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ฟะ เนี่ย มันลงตัวตรงไหน
เธอชอบกินหมูปิ้งนมสดเหรอ
ฟ้าใสถาม มันหวานมันใช้ได้ดี แม้ว่าจะแพงกว่าต่างจังหวัดนิดหน่อย ผมตอบ
เธอเป็นคนต่างจังหวัดเหรอ
เคยเป็น ผมยื่นแบงค์20 บาท2ใบให้แม่ค้าก่อนที่เขาจะทอนเงินผมคืนด้วยเหรียญบาท1เหรียญ แต่นั้นมันก็นานมาแล้ว ตั้งแต่ครอบครัวย้ายมาทำงานในเมืองก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาตลอด
แล้วไม่ได้กลับไปบ้างเลยเหรอ
ไม่หรอกครับ ผมตอบเพียงเท่านั้นก่อนที่จะพาหญิงสาวกลับไปยังตึกสำนักงานและรอเพื่อนๆคนอื่นที่ห้องฝึกสอนที่พี่กิ๊กได้บอกมาในข้อความในไลน์กลุ่ม